สำบายดีสำบายดี มาพบกับพิมพ์นโมงคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิไปใส่แห้วนกพี่น้อง สิไปใส่กับดักนกอยู่ทางห้วยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิปเฮิงแล้วพี่น้องหลายมื้อแล้วบ่ได้ลงเนาะเนื่องจากว่ามันหนาวมันหนาวแล้วบ่ได้ลงคลิปพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังหั้นนะเฮ็ดคลิปลงไปก็บ่มีคนเข้าเบิ่งก็เลยบ่อยากเฮ็ดพี่น้องหาคนติดตามก็ยากพี่น้อง เพราะฉะนั้นคันผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากขอฝากกดติดตามช่องของพิมพ์นโมงแหน่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube มาก็อยากให้มีคนติดตามให้มีคนกดติดตามหลายๆแหน่พอมีกำลังใจเฮ็ดอีกต่อไปเฮ็ดคลิปต่อไปอีกหั้นนะพี่น้องบัดนี้ก็สิได้ไปใส่แห้วนกก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้หาหกลางใส่นกไก่นา นกเจ้าทั้งห้วยทั้งป่าแล้วพี่น้องเอ้ยไปเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังไปพี่น้องกำลังไปหาใส่ อันตอนนี้กำลังสิลงห้วย แต่ว่าบ่แม่นห้วยตัวนี้พี่น้อง อีกข้ามไปอีกห้วยหนึ่งมันสิมีน้ำในห้วยตัวนั้นแล้วก็มีฮอยนกมีหยังลงไปกินน้ำหั้นนะแล้วก็สิไปใส่ดักไว้พี่น้องเอาล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาฮอดหม้องหม้องใส่แห้วแล้วพี่น้องเอ้ยมีหนองน้ำพี่น้องแล้วก็มีปลา มีหยังเท่านี้แหละพี่น้อง เห็นแต่ห้อยมันพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ใส่หม้องหม้องนี่แหละ ใส่หม้องเห็นห้อยมันนี่สักหลังหนึ่งแล้วก็สิย้ายไปใส่หม้องแถวปลาอีกจักสี่ห้าหลังเนาะพี่น้อง ทั้งหมดก็มีอยู่หกหลังพี่น้อง อ่ะใส่กันเลยพี่น้อง เนี่ยเด้อ ใส่ยากนิดนึงพี่น้องเอ้ย เอาไม้รัดเอาไม้รัดไว้พี่น้องเดี๋ยวปักไว้เท่านี้แหละ เอาไม้นี่เอาไม้ไปปักรัดไว้พี่น้องบ่ให้มัน รัดตามทางมันพี่น้อง เราก็ได้ล้างหนึ่งพี่น้อง เปิดน้ำกันเลย เอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง มันจะเป็นลักษณะแนวนี้พี่น้อง เอาลัดไปหมดสองทางสามทางมันต้อง มามันก็ต้องลอดเขาหมอ ของตัวนี้นี่ ไปใส่ ไปใส่ล้างต่อไปอีกพี่น้อง ไปใส่อีกหมองนี่พี่น้อง มันนี่ก็เห็นห้อยมันยางมันหลอดไม่อยู่แถวนี้ ยอดเบ็ดเขาเจ้า เดี๋ยวสิลงไปใส่เลยพี่น้อง ว้าหยงมาเลย หยงกันมาเลยพี่น้อง โอ้ยสะพังกระสั้นพี่น้อง สะพังสั้นใส่กันยาก การใส่กะ กฎหมายมาลัดไว้คือเก่าพี่น้อง ใส่กันยากพี่น้อง ใส่ยากพี่น้องไปใส่ล้างใหม่อีกพี่น้องใส่วันใหม่ ใส่ล้างต่อไปอีกพี่น้อง ล้างต่อไปอีกก่อนพี่น้อง ห้อยนกพี่ต้องห้อยนกไก่หน้าพี่น้องแทน เอาไม้ปักลัดไว้คือเก่าพี่น้อง ลักษณะของการใส่นี่ ปักลัดไว้เพื่อบ่ให้ มันหลอดไปทางใดพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่บอลใหม่อีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปใส่บอลใหม่พี่น้องเอ้ยนั่งอีกสามลัง หากก็ใส่ได้ละสาม นั่งอีกสามพี่น้อง หาหมุนใส่แถวห้องนี่ละ เหยียบน้ำพี่น้อง บัดนี้กำหอนหมองที่ ที่สี่เลยพี่น้อง ใส่หมองนี้ละ มันบินออกไปแล้วบางหนึ่งอยู่นี่ โอ้ยอันนี้กันเนาะ ปักไว้พี่น้อง ปักลัดทางคือเก่า เอาต้นไม้รัดไว้พี่น้อง แล้วหมองนี่พี่น้อง แล้วอีก อีกยังอีกสองหม่องอีกยังอีกสองรางพี่น้อง ไปใส่บอลใหม่อีกบัดนี้พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ใส่อีกรางนี่กะ กันยังอีกรางหนึ่งมันกันแล้วพี่น้อง เมื่อวานเป็นนกไก่นาเนี่ยพี่น้อง นกคดถือก็เอาพี่น้อง นกยักษ์ถือก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้เป็นนกถือพี่น้อง นกยักษ์ถือก็แม่นเก็บหมด ปักไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย รัดไปคือเก่า ผูกไว้ส้นเสือก บัดเทื่อว่ามันถึกเนาะ เนี่ยมัน แก่ไปหั่นนะพี่น้อง กันดีกว่าแก่ ผูกส้นไว้ มาเด้อ เอาละแล้วละพี่น้องภารกิจใส่แห้วนก หมดเท่านี้พี่น้อง ถ้าว่าอยากเบิ่งเวลาเฮามายามกัอย่าลืมติดตามมื้ออื่นเช้าเฮาสิมาจอบมาอีก กดติดตามนำเด้อพี่น้องบ่ได้เข้าเขา มาเบิ่งอ่ะเด้อ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าสิได้มายามเบิ่งอีก ก็สิได้ ฝากส่ำนี้เนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอจบส่ำนี้ก่อน ติดตามอีกคลิปหน้ามื้ออื่นสิมาจอบเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามนำเด้อพี่น้อง ขอฝากส่ำนี้เพิ่นมื้อนี้พี่น้อง